กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ iOS15 Siri รองรับการทำงานแบบออฟไลน์ นี่เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจใน iOS15 ซึ่งผู้ใช้สามารถสั่งการ Siri แบบออฟไลน์ได้ โดยไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต โดยสั่งการใช้งานพื้นฐานได้ เช่น ตั้งนาฬิกาปลุก เปิดแอปพลิเคชัน เป็นต้นนะครับ ปกติแล้วใน iOS 14 นะครับ หากผู้ใช้สั่งการหรือเรียกใช้งาน Siri จะต้องเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเพื่อเรียกใช้งาน ถึงแม้คำสั่งนั้นเป็นการจัดการอุปกรณ์เครื่องก็ตาม เช่น ตั้งนาฬิกาปลุก แต่ใน iOS 15 นั้น Apple ระบุว่าผู้ใช้สามารถสั่งการหรือเรียกใช้ Siri ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเชื่อมอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถสั่งการด้วยคำสั่งพื้นฐานได้ เช่น ตั้งนาฬิกาปลุกถอยหลัง หรือตั้งนาฬิกาปลุก ตั้งนาฬิกานับถอยหลัง โทรศัพท์ ส่งข้อความ การแชร์ การเปิดแอปพลิเคชัน การควบคุมการเล่นเสียง ไปจนถึงการตั้งค่านั่นเอง คุณสมบัตินี้จะใช้งานได้กับ iPhone ที่ใช้ชิป A12 Bionic หรือใหม่กว่า นั่นก็หมายความว่า iPhone รุ่นเก่าหลายรุ่นจะไม่สามารถใช้งาน Siri แบบออฟไลน์ได้ ซึ่ง iPhone ที่รองรับ Siri แบบออฟไลน์ได้นี้ ได้แก่ iPhone XS iPhone XS Max iPhone XR iPhone 11 iPhone 11 Pro iPhone 11 Pro Max iPhone SE รุ่นที่ 1 iPhone 12 mini iPhone 12 iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max และตอนนี้ iOS 15 ยังเป็นเวอร์ชันทดสอบอยู่ ซึ่งมีกำหนดการปล่อยอัปเดตในช่วงปลายปี 2021 นี้ และอันนี้เป็นแค่ฟีเจอร์ทดสอบนะครับ ยังไม่แจ้งมาว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่าในช่วงเปิดตัว ให้รอตอนวันที่ปล่อยดาวน์โหลดนะครับ แล้วค่อยดูอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงถามตอบปัญหาช่วงข่าวไอทีห้องจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ